แล้วก็ผมจะไปทีละคนกับประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้น อีกคนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่วันนี้ เราเองเนี่ยต้องติดตามนั่นก็คือคุณพสุดีพุษดีใช่ไหม
ผุษดีครูออสค่ะ
พุษดี ครูออสวงแชร์มรณะเหมือนกัน
อืม
อ่ะถ้าให้ดูเมื่อกี้ผังวงแชร์มรณะอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคุณพสุดีเนี่ย เหมือนกับว่า ต้องชมญาตินะเพราะอะไรรู้ป่ะเปิดภาพวงแชร์มรณะที่มีผู้เกี่ยวข้องเมื่อกี้ที่มีป้าน้อย
ค่ะ
มี
คุณแต้วอันนี้รอดชีวิตแล้วก็มีผู้กองนุ้ย แล้วก็มีครูออสที่เสียชีวิตค่ะใช่ค่ะ
ที่เสียชีวิต แล้วก็ครูออส ในวงแชร์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมผมกำลังเข้าสู่หมวดคุณพัสดี ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะคุณพัสดีน่าจะเป็นศพที่พูดได้ผมไม่ได้พูดเองนะเหมือนกับคุณหมอพรทิพย์ใช่ไหมที่คุณหมอพรทิพย์เองเนี่ยมักจะเปรียบเปรยว่าคำว่าศพพูดได้คืออะไรศพพูดได้ก็คือศพที่ทิ้งหลักฐานเอาไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
จนไขไปสู่คำตอบว่าศพนั้นตายเพราะอะไรวงแชร์พระสุดีฟังดีๆนะฮะ เมื่อวานอาจารย์ออสท่านได้หลักฐานมา รองศาสตราจารย์วีระชัยพุทธวงศ์ อาจารย์ออสเนี่ยเป็นคนได้หลักฐานเราก็ยังแปลกใจบอกอาจารย์ออสไปได้หลักฐานของใครมาเป็นหลักฐานของคุณพระสุดีพุษดี
ค่ะ
ปรากฏว่าก็คือของคุณออสเนี่ยแหละคุณโอ้เขาชื่อเดียวกันเลยนะฮะอาจารย์ออสกับออสแต่งั้นผมเรียกคุณผุสดีก็แล้วกันเขาได้หลักฐานของคุณผุสดีมา
ออสเหมือนกัน
คุณผู้ชมเชื่อไหมคำว่าศพพูดได้อยู่ตรงนี้ฮะเพราะอาจารย์ออสเนี่ยคำถามก็คือคุณผุสดีเนี่ยเธอเสียชีวิตช่วงไหนนะ เม
คุณผุษดีหรือว่าครูออสนะคะมีการเสียชีวิต
เสียชีวิต 20 พฤศจิก
20 พฤศจิกายนปี 65 อันนี้คือคนสุดท้ายของวงแชร์ที่เสียชีวิต 3 คน
คำถามคือตั้งแต่ปี 65 อาจารย์ออสไปได้ของคุณผุสดีมาได้ยังไงคุณผู้ชม คำว่าศพพูดได้ไม่เกินเลยอ่ะ
ค่ะ
อาจารย์ออสบอกว่าคุณเชื่อไหมต้องขอบคุณครอบครัวของคุณผุสดีเขาเก็บหลักฐานแช่ตู้เย็นนะฮะคุณผู้ชมฮะ หลายคนงงมากบอกเป็นไปได้ยังไงอ่ะ65ใช่ไหมที่เขาตาย
65 ค่ะ
หลักฐานถูกเก็บแช่ตู้เย็นฮะโดยอาจารย์ออสเล่าให้ฟังบอกว่าตั้งแต่ตรวจคอนโซลรถเจอไซยาไนด์หลังจากนั้นครอบครัวครูออสส่งหลักฐานโดยเขาเก็บวัตถุพยานแช่เอาไว้ในตู้เย็นเพราะเขาสงสัยแล้วหลักฐานใหม่ตัวนี้ที่จะไขปริศนาการตายคุณพัสดีคือน้ำสมุนไพรฮะ นี่เราเพิ่งทราบเมื่อวานนี่คือหลักฐานคำถามคือการเก็บหลักฐานหมายความว่าแสดงว่าเขาสงสัย
นั่นน่ะสิ
ตั้งแต่การกินเข้าไปแล้วตายฮะดังนั้นเขาจึงแช่เอาไว้หมดเลยคุณผู้ชมฮะนั่นคือน้ำสมุนไพรทำให้การตรวจหาไซยาไนด์จึงมีความแม่นยำเพราะ
ค่ะ
เกิด เก็บหลักฐานในอุณหภูมิความเย็น ขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์ออสยังบอกด้วยเนี่ยนะครับว่าอยากให้ตรวจสอบอีกอันหนึ่งคือแอมเปลี่ยนชื่อนามสกุลกี่ครั้ง หรือมีใครเกี่ยวข้องกับวงการเคมีบ้างหรือไม่
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์ของคุณผุสดีเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันเป็นคำตอบว่าครอบครัวเมื่อสงสัยแล้วเก็บ
ค่ะ
มันจึงเป็นหลักฐานที่ส่งไปถึงอาจารย์ออส แล้วอย่างที่พวกเราทราบ สองคนนี้ไม่สองคนสามคนที่ตายในวงแชร์ มีอยู่สองคนเนี่ยก็คือทางด้านของป้าน้อยกับคุณผุสดี วันที่เขาตายญาติถ่ายรูปเอาไว้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็พบว่าการตายของพวกเขาทั้งคู่อาการคล้ายกันเลยเป็นยังไงครับเมย์
ใช่ น้ำลายฟูมปากค่ะมือเกร็งแล้วก็มีใบหน้าคล้ำซีดด้วยนะคะลักษณะของสองศพเนี่ยลักษณะของการตายเหมือนกันซึ่งเราก็ได้เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมคะที่อยู่ ในกลมๆมือเกร็งมือเกร็งเหมือนกันเลยค่ะ
นี่ครับ
เคสอื่นก็จะเป็นเรื่องของผู้เสียชีวิตในปีที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็ตรวจยากนิดนึงเพราะวัตถุพยาน ทิ้งระยะเวลานาน นะครับแต่ว่าก็โชคดีอยู่เคสหนึ่งก็คือของคุณผุษดีหรือครูออสนะครับซึ่งตรงเนี้ย เท่าที่ทราบก็คือคุณพ่อคุณแม่เขาประสานมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเก็บทุกอย่างไว้ในตู้เย็น นะซึ่งตัวนี้ก็รอการตรวจ เป็นของเหลวเป็นขวดน้ำสมุนไพรเป็นอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ทราบว่ามาจากไหนนะครับก็ต้องมาตรวจกัน เคสอื่น
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโชคดีจังเลยอ่ะและถ้าสมมติผลตัวนี้น้ำสมุนไพรใช่ไหม
มีไซยาไนด์
โอ้โหคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นเรื่องที่ว่าศพพูดได้แล้วเขาไม่ยอมตายฟรีๆกันอะแต่ละคน
ค่ะ
ต้องขอบคุณอันนี้ญาติเอะใจใช่ไหมมีหลายคนเผาไปแล้วต่อให้เผาไปแล้วน้ำสมุนไพรน่าจะเป็นตัวแปรอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ออสได้แล้วล่ะฮะ
ใช่ ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราเล่าตั้งแต่วันแรกๆแล้วว่ามีข้อมูลมาว่าครูออสถือน้ำถุงมาค่ะแล้วเดินเข้ามาก่อนใช้ที่เรียกว่าน้ำชงสรุปมันคือน้ำสมุนไพรใช่ไหมคะแล้วก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ
ที่เรียกว่าน้ำชงป่ะ น้ำชงใช่ไหม นี่ฮะ แสดงว่ามีหลักฐานคือน้ำสมุนไพรมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับ